สวัสดีค่ะพี่โบช่วยรีวิวการเป็นเอเจนต์หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ ตอนนี้เป็นเอเจนต์อยู่ที่ Home Property Consulting ค่ะ งานเอเจนต์นะคะเป็นงานที่ไม่ยากไม่ง่ายค่ะ แต่ต้องเรียนรู้เทคนิคการพูดคุยกับทั้งเจ้าของห้องแล้วก็ผู้เช่านะคะ ถ้าตั้งใจเรียนรู้อะค่ะ งานนี้สามารถทำได้ทุกคนแน่นอนค่ะ
แล้วงานเอเจนต์เนี่ยปิดการขายยากไหมคะ
อ๋อก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้เลยนะคะว่าถ้าเราเรียนรู้ตั้งใจเรียนรู้การเทคนิคการพูดการขาย นะคะเราก็สามารถปิดการขายได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็แถมได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มจากเงินเดือนด้วยนะคะ
แล้วการเป็นเอเจนต์เนี่ยสามารถจัดการเวลาชีวิตได้ไหมคะ
ก็ งานเอเจนต์นะคะเป็นงานที่ค่อนข้างยืดหยุ่นค่ะเราสามารถจัดการเวลาชีวิตได้ง่ายเลยค่ะคือมันจัดสรรให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยค่ะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะกับการเป็นเอเจนต์
เต็ม10ให้10เลยค่ะ เป็นงานที่ สนุกค่ะแบบได้พูดคุยกับผู้คนใหม่ๆตลอดเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครกำลังหางานอยู่นะคะงานนี้ดีมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ